ทุกคนวันนี้มีของใหญ่มาส่ง นี่เลยที่นอน AtlantisV2
จากแบรนด์ Sleep Happy
เห็นเขาบอกว่าที่นอนตัวนี้ลดอาการปวดหลังได้ดีมาก
ใครปวดหลังแนะนำเลย
นอนสบายเหมือนนอนที่โรงแรมเลยอะ
นอนหลับได้อย่างสบายทำให้ไม่อยากตื่น ที่นอนรุ่นนี้เสริมยางพาราแท้100%ช่วยเรื่องการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และยังเป็น pocket spring ช่วยลดการสั่นสะเทือนของคนนอนข้างๆ และยังรับประกันโครงสร้างนานสูงสุด 10 ปี ส่งฟรีแบบสูญญากาศทั่วประเทศเลย
How to เลือกเตียงสำหรับคนโสด ข้อที่หนึ่งนะคะ เวลาไปเลือกเตียงเนี่ยต้องนอนทุกองศาทุกท่าเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ทุกท่าทุกมุมจริงๆนะคะ เพื่อการนอนที่มีคุณภาพ เราต้องมีแฟนก่อนหลังหักค่ะ ข้อที่2นะคะที่นอนต้องติดตั้งง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากเธอดูสิ ว่าเขาม้วนมาให้ฉันขนาดนี้แค่กรีดแล้วก็กางออกมันก็ฟูออกเลยค่ะ เราจะได้มีเวลาไปหาแฟนนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ เราต้องลองกระโดดบนเตียงให้สาแก่ใจนะคะ ซ้อมดีใจตอนที่เรามีแฟนจริง ๆ ค่ะ เตียงต้องเป็นเตียงสปริงอย่างดีนะคะ ลดการสั่นสะเทือนค่ะ กระโดดเท่าไหร่ก็ยังทรงตัวได้อยู่ ส่วนเตียงนี้ฉันได้มาจากเพจ Sleep Happy ค่ะ รุ่น AtlantisV2 ค่ะ เป็นที่นอน Pocket Spring นะคะ เสริมด้วยยางพารามีครบทุกข้อที่ฉันบอกเลยค่ะ